คลิปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละประเทศเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น และเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมาย ท่านผู้ชมเพิ่งกลับมาตามต่อนะคะหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะเขาสามตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะเรามาเบิ่งแนวทางน้ำเซียนก่อนนะคะเมื่อนี้ เพิ่นกำลังคำนวณพอดีนะคะ เออ บัวนี่หวยไทยเหมือนกัน นี่นะคะ นี่นะคะอันเก่าของเซียนเพิ่นนะคะ เขาเรียกในตารางเพิ่นก็แตกเนาะนะคะท่านผู้ชมแตกสามตัวนะคะสองตัวกับเขานะคะท่านผู้ชม เด่นสองรองศูนย์นะคะ บ่มีสูตรเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเพิ่นเอาสูตรมาโชว์เพิ่นเฮ็ดออกมาได้เก้าศูนย์สองเพิ่นว่าเอ้าอ่ารอรองวดวันที่ยี่สิบหก เออเพิ่นว่าของเพิ่นเข้าในตารางมาสั่นนะคะท่านผู้ชม เราที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเคยมีโชคมีลาภก็ ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไปเด้อนะคะก็ขอให้เลขเซียนเขาตลอด โอ้เพิ่นเห็นเออ อืมเออเออ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เอาศูนย์มาใส่นะคะท่านผู้ชมเขาก็รอตรวจรุ่นต่อไปนะคะ ว่าวันที่ยี่สิบหกนี่มันจะให้เด่นเอียงเนาะนะคะนี่สูตรเพิ่นเนาะนะคะท่านผู้ชม เอาเพิ่นเอาสูตรมาให้ชมนะคะ ที่เพิ่นเฮ็ดมานี่แหละแต่ว่าอันใดเพิ่นเฮาก็ เพิ่นไล่เลขจังใดบุนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้เด้อนี่นะคะอันนี้เป็นสูตรของเพิ่นนะคะ สูตรไล่เลข อ่าเลขชนเพิ่นเก้ามาชนดูสองมาดูศูนย์มาดูเพิ่นก็จะออกมาคัดออกมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ชมสูตรก่อน <laughs> บอกโอ้เก้าโอเคเอา อืม โอ้เอานี่ออกซะก่อนเนาะ รอถ่ายก่อนสักครู่นะคะท่านผู้ชมเนาะเขากะ เอ่องวดวันที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชมตรงกับวันศุกร์เนาะนะคะ อาเซียนเพิ่นนั่น จะให้เลขเด่นตัวใดนะคะงวดนี้ เพิ่นบอกให้แอดมินนั่นเอาสูตรที่ไปเบิ่งนำนะคะโอ้ยผู้ขาสิไปไล่ถูกบ่เนาะมึงไง เอาสูตรไม่ชมอ่ะอ่ะเออ โอ้ยเนาะ นี่นะคะมั่นใจเหมือนเดิม
อืม อันนี้มันเอียงขนาดนี้ นี่บ่ อัน โอ้ เออเออเออเอา เบิ่งข้างๆไปก่อนเนาะนะคะ เด่นเนียงลงวัดนี่อืม คือมาบ่เข้ากันบัดนี้ อืมอืม อืม อืม เอาละบัดนี้ เออ สีอื่นตุ้ยๆจังสีสีอื่นบ่มีบ่จังสีเข้ามาเขามองบ่เห็นว่าซั่นอันนี้ บ่มีนะคะผู้ชม <laughs> มีแต่สีส้ม โอ้ยเดี๋ยวไปซื้อมาให้เพิ่นอยู่ดอกเพิ่น เออเออมันเข้าสามตัวเพิ่นจังซี่เด้อเออ นี่ไหม อืม เอาเอา ตามเพิ่นเฮ็ดกันนะคะคุณผู้ชม มีเก้ามีสองมีศูนย์เข้าเต็มเต็มกันว่ะเอา อืม อืมคิดถูกไป <laughs> อ้าวไม่มาเอออันนี้อีกบาทนี่ โอ้ศูนย์สอง นะคะเป็น เอฟ ซี ของมันเซียนใบนะคะผู้ชมกะเออนะคะขอให้เข้าอีกเรื่องวันนี้เอ้า มาตัวใดอีกบ้านนี่ เด่นเก้า รองสองอืม มันจะเข้า อืม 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 เด่นเก่าร่องสองนะคะท่านผู้ชมนะคะ ปากกาอันสีส้มเพิ่นเพิ่นว่า เปลี่ยนสีใหม่บ่ท่านผู้ชม มีสีสีส้มเพิ่นว่านะคะ อืม เลขสามตัวสี่เก้าโอ้สี่ตัวแปดสี่เก้าสามเนาะก็สำหรับตัวเลขของเซียนใบนะคะท่านผู้ชมเนาะ อะไรบัดนี้ โอ้ สิวะ เอ้ย ไอ้ว่ามีมือ บอกโอ้มันมาให้จับในตารางเหรอโอ้โอเคโอเค นี่นะคะท่านผู้ชมเลขสำหรับของเซียนใบนะคะเพิ่นชอบ ชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเพิ่นพร้อมนะคะเพิ่นว่าเลขว่านี่เพิ่นมั่นใจนะคะท่านผู้ชมเพิ่นมั่นใจเลขสองเพิ่นว่า สี่สามสองนะคะเด่นสุดๆของเพิ่นเนาะนะคะ นี่เก้าสามนะคะ แปดสี่นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็นเลขวิ่นเพิ่นเอาก็ได้เด้อนะคะถ้าเกิดบ่ชื่นชอบที่เซียนเพิ่นจำให้นะคะมันมางวดที่ผ่านมาก็เข้าสามตัวเนาะนะคะ อ่ะนะคะ อืม นะคะ นะคะมั่นใจเหมือนเดิมนะคะ <laughs> สำหรับเซียนนะคะท่านผู้ชมอ่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ตรงๆบอกหวยรัฐบาลโอ้ เพิ่นบอกว่าหวยหวยรัฐบาลเดี๋ยวแอดมินก็จะมาลงให้ อยู่นะคะท่านผู้ชมเพิ่นหันให้มาแล้วเพิ่นว่าหวยรัฐบาลมั่นใจอีกคือเก่าเอ้า อันนะคะตอนนี้เราก็มาต่อที่หวยลาวก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ เลขเด่นเพิ่นนะคะเด่นเก้ารองสองนะคะท่านผู้ชมอันนี้ขอแคปไปตรงๆก่อนนะคะ ส่วนเลขนี้ตารางของเซียนนะคะท่านผู้ชมมีสามมีสองมีสี่นะคะมีแปดมีเก้านะคะมีอยู่ห้าตัวนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเก้าสี่เก้าแปดนะคะเด่นสองกับสองสี่สองแปดสามสองเก้าสองเก้าสี่นะคะสี่สามสองนะคะ สามสองสองเก้าสี่สามนะคะ เลขชุดสี่ตัวแปดสี่เก้าสาม เก้าสามนะคะท่านผู้ชมแปดสี่กับสี่สี่นะคะ สงสัยตัวเด่นเพิ่นจะเป็นเก้าสามนะคะกับสอง สี่สามนะคะนี่เพิ่นกากบาทสีเย็นไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมโอ้โอ้ นี่นะคะ อัน ที่เป็นการกบาทไว้เก้าสามแปดสี่นะคะ เก้าสี่นะคะเลขสามตัวในตารางนะคะก็ขอให้แตกอีกเรื่องงวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี เข้ามารับชมมีโชคมีลาภจับเลขเข่าเข่าปังปังเฮงเฮงรวยๆนะคะท่านผู้ชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ สำหรับแนวทางของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม เลขเด่นเก้ารองสองนะคะงวดนี้เลขเด่นเซียนจะเป็นจังไดเนาะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอมมี่จะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งนะคะกับเลขสูตรตำอิดพอเฮงนะคะกับเลขเซียนนะคะมาชนแล้วก็จะมาสรุปอีก สวัสดีนะคะ